สวัสดีครับ คนมักปั่น Channel นะครับ วันนี้เราออกเดินทาง จะปั่นยาวๆสักหน่อยครับวันนี้ปั่นออกกำลังกายยาวๆสักหน่อย ฝนอ่อยๆนะครับ แต่ท้องฟ้าเปิด เดือนมีครับ ดาวมีท้องฟ้าเปิดนะครับ วันนี้ท้องฟ้าเปิดอยู่ แต่ฝนอ่อยๆครับ ลินๆอ่อยๆแต่เราเดินทางครับเราออกเดินทางครับ นะครับไปเราจะปั่นยาวๆนะวันนี้ หาหัวลากข้างหน้า จะเจอใครหรือเปล่าไม่รู้ครับ โอเคครับถ้าชอบวิดีโอก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ที่สำคัญกดติดตามกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้เราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันนะผมคนมักปั่น Channel ครับ ไปครับเดินทาง นะครับเราก็ยิงเดี่ยวๆมาถึง สะพานศรีวิชัยอนุสรณ์แล้วนะครับ ดูเงียบครับท้องฟ้าก็ยัง มืดครับท้องฟ้ามืด เราทะลุไม่ได้นะครับ ถนนซ่อมทางขุดทางอยู่เราต้องข้ามสะพาน ครับเราต้องข้ามสะพานศรีวิชัยอนุสรณ์นะครับ ดูท้องฟ้าเงียบอยู่ครับ เดือนดาวหายกระจายหมดครับ ตอนนี้เราข้ามสะพานศรีวิชัยอนุสรณ์นะครับ มองหาเพื่อนยังไม่เจอครับ มองหากลุ่มยังไม่เจอ คงได้บินเดียวครับคงได้ไปเดียวแน่นอน <laughs> ครับ ผ่านหน้าลานครูบาศรีวิชัยนะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาไปนะครับ ครับตอนนี้เราออกจากสะพานศรีวิชัยอนุสรณ์นะครับ ดักกลุ่มไม่เจอครับไม่เจอกลุ่มวันนี้กลุ่มน่าจะไม่ออกนะครับหลายกลุ่ม ก็จะไปสปุงนะครับ กลุ่มที่สปุงป่าห้าก็ ส่งไลน์มาไม่ออก <laughs> ฝนตกว่างั้นนะครับ เราว่าจะอาจไปที่สปุงซะหน่อย ฝนตกครับ กลุ่มไลน์ ที่ ป่าห้าไม่ออกครับ มันบอกว่าฝนตก เรายิงยาวยาวคนเดียวครับวันนี้เราออกยาวคนเดียว ไปครับไป ไปต่อครับ บินเดียวครับวันนี้ต้องบินเดียวแล้วครับ หาหัวลากต่อข้างหน้า ฝนไม่มีนะครับฝนไม่มีแล้ว ฝนไม่มีแล้วท้องฟ้าเปิดแล้วนะครับ ท้องฟ้าเปิดแล้วไปครับไป วันนี้ไปเรื่อยๆนะครับยิงยาวๆไปเรื่อยๆไม่รู้ไปไหนครับ ไม่รู้วันนี้จะไปจบที่ไหนครับไปครับไป ยาวๆ เป้าหมายเราสะปุงก่อนนะครับมุ่งหน้าสะปุงก่อน ไม่มีกลุ่มค่อยว่ากันอีกทีนึง ยาวไปครับยาวไป โอเคทะลุสามแยกนะครับสามแยกปากร้องไปครับไป มุ่งหน้าไป สะปุงครับยาว ครับถนนขึ้น สะปุงนะครับ แฉะนิดหน่อย แต่ก็ยังโอเคอยู่ ไม่ดีดครับไม่ดีดเยอะ ใช้ได้อยู่ ไปครับไปมุ่งหน้าครับสะปุงครับ สะปุงกันไปสะปุงกันนะครับไป ยาวครับ ครับตอนนี้เราก็เข้าเขตสะปุงแล้วนะครับ เราก็เข้าเขตสะปุงแล้ว ก่อนหน้านี้น่าจะมีฝนนะครับ ฝนตกถนนแฉะปะปายครับ ไม่ดีดนะครับ ไม่ดีดเยอะ แต่ปั่นได้อยู่ <laughs> ไม่ดีดเยอะครับ ไป เข้าเขตสะปุงนะครับ ครับตอนนี้พักรถที่สะปุงนะครับที่แยกสะปุง ใช้เวลาไม่เท่าไหร่ครับท้องฟ้าเปิดแล้ว สว่างเร็วครับวันนี้สว่างเร็ว สว่างแล้วครับ เราแวะเข้าห้องน้ำแป๊บเดียว ออกมาสว่างแล้ว นี้ก็ น่าจะประมาณ ตี 5:40นะครับ 40-50 ประมาณนั้น หรือจะ6 โมงไม่แน่ใจนะ น่าจะ6 โมงแล้ว ท้องฟ้าเปิดนะครับ ท้องฟ้าเปิดแล้วนะครับ แต่ สมาชิกยังไม่เห็นมาครับยังไม่ออกมา เดี๋ยวเราต้องเดินทางต่อนะครับ เดินทางต่อครับเดินทางต่อ เดินทางต่อครับไป ครับมองเส้นทางแล้วจะไปไหนดีครับ จะไปไหนดี <laughs> ไปครับไป เดินหน้า ครับท้องฟ้าเปิดนะครับ เราก็มาถึงสี่แยกสะปุงนะครับ จะไปไหนดีซ้ายขวา รอไฟแดงแป๊บนึงครับ ผมมีหัวลาก <laughs> รอไฟแดงแป๊บ นะครับเราออกจากสะปุงนะครับ เราจะไปมุ่งไปที่วัดพระพุทธบาทตากผ้าก่อนนะครับ หากลุ่มออกไปที่ ทาคุมเงินครับ ถ้าไม่มีกลุ่มก็บินเดียวครับ นะครับไปวัดพระพุทธบาทตากผ้าก่อนนะครับ เราเลี้ยวซ้ายเข้าวัดพระพุทธบาทตากผ้านะครับไปครับ เหมือนจะมีฝนนะครับ <laughs> เหมือนจะมีฝนข้างหน้านะครับ ไปดูกัน เหมือนครึมๆเหมือนจะมีฝนนะครับ ไปดูครับไปดู ถนนแฉะแล้วครับ ไปครับเข้าไปดู โอเคตอนนี้เราก็มาถึงหน้าวัดแล้วนะครับ เงียบเหมือนกันนะครับ นักปั่นเงียบเหมือนกัน เงียบครับหน้าวัดเงียบ โอเค เราจะวนขวานะไอ้วนซ้ายนะครับ เราออกทางขวาวนซ้าย เราจะไปท่าคุ้มเงินนะครับ วนซ้ายเข้าท่าคุ้มเงิน นะครับไปดูกันครับไปเรื่อยๆครับ หางว่าลากไปเรื่อยครับวันนี้ ไปครับไป ตรงหน้าจะเป็นหมอกนะครับ มอง เจดีย์ศรีคูบาไม่เจอ มองหาเจดีย์ศรีคูบาไม่เจอแล้ว หมอกเยอะ เอาไป มองเห็นยอดครับลำไร โน่นนะ เห็นยอดลำไร ไปครับไป บรรยากาศเส้นทางจาก หลังโรงพยาบาลป่าซางมานะครับ สวยมากบรรยากาศเย็น สบาย นะครับไป เราจะขึ้นเนินแม่วังซ่านก่อนนะครับ เราจะขึ้นไปเนินแม่วังซ่านแล้วก็ลงที่ ท่าคุ้มเงินนะครับ ไป เราจะบินเดี่ยวไปเรื่อยๆครับ ลากขึ้นดอยลงดอยไปเรื่อยๆลงท่าคุ้มเงินครับไป โอเคครับ ส่วนเนินม่อนจอมธรรมนะครับ ลากเนินนิ่มๆขึ้นมาเรื่อยๆนิ่งๆขึ้นมาเรื่อยๆ ถึงหน้าวัดม่อนจอมธรรมนะ ม่อนจอมธรรม นะครับอันนี้ลงเนินละ นะครับไป ลงเนินแล้ว ครับเราถึงแยกแม่วังซ่านแล้วนะครับ เราจะลงเนินแม่วังซ่านแต่เห็นสวยครับวิวสวย หมอกสวยข้างหน้า วิวหมอกสวยมากข้างหน้า อยู่บนจักรยานสวยนะครับแต่ในกล้องไม่รู้ว่าจะสวยหรือเปล่า เราลงเนินแม่วังซ่านนะครับ ผ่านแยกแม่วังซ่านไป เพราะว่าเลี้ยวขวานี้จะเป็นอ่างเก็บน้ำแม่วังซ่านนะครับเราจะตรงไปท่าคุ้มเงิน สวยครับ อันนี้ปั่นคนเดียวเที่ยวสนุกครับ อัดแน่นๆหนักๆคนเดียว มันๆคนเดียวเหนื่อยคนเดียวสนุกคนเดียวครับ กับบรรยากาศสวยครับ หมอกเต็มหมดเลย บรรยากาศสวยมาก ลงเนินนะครับ ขึ้นเนินบ้างลงเนินบ้าง เส้นป่าซางท่าคุ้มเงินครับ จะมีเนินมีขึ้นเนินลงเนินอยู่เรื่อยๆครับ สวยครับ บรรยากาศสวยมาก เมื่อคืนฝนตกนะครับเช้ามามีหมอก เย็นครับสบาย ปั่นเรื่อยๆได้ อัดยาวๆหนักๆได้ สนุกครับ ไปครับไปเข้าเขตท่าขุมเงินนะครับ ลงเนิน เราทะลุสามแยกท่าขุมเงินนะครับ ไปครับ ยาวไปยาวไป ผ่านหน้าวัดท่าขุมเงินนะครับ เราจะผ่านหน้าวัดท่าขุมเงินนะครับ เหมือนเราออกมา วันก่อนนะครับ ที่ลงเข้ามา ทะลุท่าขุมเงินนะครับ วันก่อนเราทะลุมาตรงข้างวัดพอดี โอเคครับ ถึงวัดแล้วครับ ไปต่อ ผ่านสะพานท่าขุมเงินเข้าป่าซางครับ วนกลับป่าซาง กับบรรยากาศสวยครับวันนี้บรรยากาศสวยมาก ไปครับวนเข้าหมูเปิ้งป่าห้านะครับไป อันนี้เราก็วนมาถึงป่าห้านะครับเขาแยกป่าห้าแล้ว ถ้าตรงไปจะไปลำพูนนะครับ ไปที่ท่าจักรลำพูน ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไปสปุงนะครับเลี้ยวขวาจะไปดอยตินะครับเราจะไปสปุงนะครับ เราจะไปสปุงยิงยาวไปแม่วางเลยนะครับเราจะยิงยาวไปแม่วางเลย ไปครับไป เราจะเข้าแม่วางนะครับเราจะไปที่แม่วางแล้วกลับบ้าน นะครับไป เราวนกลับแม่วางครับ วันนี้ยิงยาวมินเดียวยาวๆครับมินเดียวยาวๆ นะครับ ไปแม่วางครับเข้าแม่วางเลย ตอนนี้เราก็ยิงยาวมาถึงแยกแม่วางแล้วนะครับ ยิงยาวมาถึงแยกแม่วางแล้ว ถึงแยกแม่วางแล้วนะครับ ถึงแยกแม่วางแล้วติดไฟแดงรอไฟแดงแป๊บนึง รอไฟแดงแป๊บนึงครับ นี่เราผ่านแม่วางเข้าน้ำบ่อหลวงนะครับ ตอนนี้เราออกจากแม่วางเข้าน้ำบ่อหลวงแล้ว ผ่านน้ำบ่อหลวงแล้วนะครับไป วันนี้เดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ วันนี้เราปั่นยาวๆสนุกสนุกครับปั่นยาวๆสนุกสนุก ครับ ปั่นคนเดียวน่าจะ100 โลอยู่นะครับวันนี้ นะครับไป วันนี้เราปั่นไปที่สปุงนะครับขึ้น ไปที่ ท่าขุมเงินนะครับ คนที่ท่าขุมเงินแล้วก็ออกมา แล้วก็ยิงยาวมาแม่วางเข้าหางดงนะครับ โอเคครับ คลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบวิดีโอก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ที่สำคัญกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนไว้ เราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันครับผม คนมักปั่น Channel ครับ วันนี้เราออกจากน้ำบ่อหลวงแล้วกลับบ้านแล้วนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย กลับบ้านแล้วครับ ไปครับ ไป